จากรอบที่แล้วนะคะที่ปายได้มาแชร์เกี่ยวกับการขอลดภาระการผ่อนชำระของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ก็ได้มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาสอบถาม ประกอบกับณวันนี้เนี่ยคือธนาคารเนี่ยเขามีมาตรการใหม่ออกมาช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะปายก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนมาตรการหรือใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมสามมาตรการแรกนะคะว่ามาตรการต่อมาเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ คือเริ่มจากหนึ่งเลยที่มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่าเข้าไปในแอปแล้วทำไม่ได้หรือว่าเข้าไปติดต่อที่ธนาคารแล้วทำไม่ได้ต้องทำยังไงบ้าง หรือแม้กระทั่งบางคนที่มองว่าสามมาตรการที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ช่วยเหลืออะไรกับประชาชนจริงๆ อันนี้ป้าก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเออมันเหมือนเป็นการแค่บรรเทาให้เราเนี่ยชำระ งวดผ่อนเนี่ยน้อยลง แต่จริงๆแล้วไม่ได้ช่วยลดภาระการผ่อนของเราในระยะยาวนะคะ เขาก็เลยมีมาตรการที่ห้าที่หกตามมานะคะ คือมาตรการที่สี่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจากมาตรการที่สามนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆลองไปหารายละเอียดดู แต่ว่ามาตรการที่น่าสนใจที่ออกมาใหม่ก็คือมาตรการที่ห้านะคะ ก็คือเป็นการพักชำระทั้งต้นแล้วก็ทั้งดอกเป็นระยะเวลาสี่เดือน โดยมีเงื่อนไขว่าดอกเบี้ยที่พักชำระให้เนี่ยค่ะในสี่เดือนเนี่ยจะ ยกให้ในงวดสุดท้ายของสัญญา ความหมายก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องผ่อนชำระให้ครบอายุของสัญญาสามสิบปี สมมุติถ้าทำสัญญาไว้สามสิบปีนะคะ ก็ต้องผ่อนให้ครบกับอายุสัญญาสามสิบปี แล้วเขาจะยกเว้นงวดตรงนี้ให้ เพราะฉะนั้นถ้าทำความเข้าใจตามนี้ ใครที่ ลงทะเบียนขอใช้สิทธิมาตรการที่ห้าเนี่ย แล้วหลังจากนี้มีการรีไฟแนนซ์ ปายคิดว่าเขาน่าจะเก็บ ในส่วนดอกเบี้ยที่ค้างชำระสี่เดือนนี้ค่ะ รวมเข้าไปในดอกเบี้ยทั้งหมดคงเหลือด้วยนะคะ ก็อันนี้ลองเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นให้เพื่อนๆเนี่ยลองตัดสินใจดูก่อนที่จะเข้าลงทะเบียนนะคะ สำหรับเงื่อนไขของผู้ที่จะลงทะเบียนรับมาตรการที่ห้านี้ได้นะคะ หนึ่งก็คือต้องมีรายได้ไม่สูงกว่า สามหมื่นห้าพัน นะคะ ถึงจะเข้ามาตรการนี้ได้ แล้วก็วงเงินกู้ต้องไม่เกิน สามล้าน ถ้าใครเข้าข่าย สอง เงื่อนไขนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะ ส่วนวิธีการเนี่ยสามารถเข้าได้หลายช่องทางสำหรับใครที่ไม่เคยมีแอป หรือไม่เคยลงแอปของธอสนะคะ ก็ลองเข้าไปที่ ไลน์ แอด นะคะ พิมพ์คำว่า แอท จี เอช Bank นะคะ Official แล้วก็แอดเข้าไปมันจะมีตรงเมนูข้างล่างอะค่ะ เข้าให้ดู อ่ะเข้าไปก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ กดตรงเมนูตรงนี้ อ่าเขาก็จะมีตัว pop-up ขึ้นมานะคะ ให้เราเนี่ยใส่เลขบัตรประชาชนของของเราอะค่ะ แล้วพอเราใส่เลขบัตรประชาชนของเราเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะขึ้นให้เราเนี่ยเลือกมาตรการนะคะ เดี๋ยวปาลองใส่ให้ดู มันก็จะขึ้นมาตรการแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็มีหลายคนพอเข้าหน้านี้แล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นให้กดที่มาตรการที่ห้านะคะ ทางแบงค์เขาชี้แจงมาว่าบัญชีของของลูกค้าค่ะ คือไม่เข้าเงื่อนไขมาตรการที่ห้าเลยไม่ขึ้น pop-up ให้กดในมาตรการที่ห้านะคะสำหรับใครที่ขึ้นสีเหลืองเนี่ยก็ลองกดเข้าไปได้เลยค่ะ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นข้อมูลของของบัญชีเงินกู้ของเราอะค่ะ พอขึ้นข้อมูลใช่ไหมคะ เราก็ลงทะเบียนโดยการคลิกเลขที่เงินกู้ที่เราต้องการจะให้ใช้มาตรการที่ห้าเนี้ยค่ะ แล้วก็กดยืนยัน หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นเป็น เป็นหน้าจอว่าทำการสำเร็จ ซึ่งเมื่อทำสำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะยก ยอดการผ่อนทั้งต้นทั้งดอกให้เราไปเลยสี่เดือนเต็ม อย่างเช่นถ้าใครที่จ่ายทุกๆสิ้นเดือนเมษา เพราะฉะนั้นเดือนสิ้นเดือนเนี้ยก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว แล้วก็เว้นนับไปเลยสี่เดือน จะไปเริ่มจ่ายอีกทีก็เดือนสิงหาอีกทีนึง แต่ถ้าใครที่จ่ายต้นเดือนนะคะ ก็อย่างเดือนเมษาต้นเดือนที่ผ่านมาเราจ่ายไปแล้วถูกไหมคะ เราก็ไปเริ่มนับพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา แล้วก็เริ่มจ่ายอีกทีหนึ่งหนึ่งกันยาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ วันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนอ่ะคือเห็นหลายๆคนเนี่ยเจอปัญหาอย่างปายก็เจอปัญหาก็คือมันเว็บมัน error เข้าไปแล้วลงทะเบียนแล้วก็เด้งออกไม่ไม่เชื่อมต่อ เอ พี ไอ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยลองเห็นหลายคนทำก็ไม่ติดปัญหาอะไรนะคะ ก็ลองทำดูซึ่งมาตรการเนี้ยจะหมดเขตวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ สองอาทิตย์นะคะ ให้เพื่อนๆได้ลงทะเบียน คิดว่ามาตรการนี้น่าจะไม่จำกัด วงเงินหรือว่าจำกัดบัญชีในการเข้าร่วมนะคะ แต่ว่า รีบลงดีกว่า <laughs> จะได้เผื่อจะได้ไม่ติดปัญหาเรื่องแอปพลิเคชันล่มหรืออะไรนะคะ เพื่อนๆจะได้มีแบบเวลาในการผ่อน หรือมีเวลาในการเก็บเงินตรงนี้เนี่ยค่ะมาใช้จ่ายในช่วงที่เราเนี่ยขาดรายได้ไปก่อน แล้วก็ มาตรการที่หกอันนี้เพิ่มเติมสำหรับบุคคลที่เป็น บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ก็ลองเข้าไปดูเพราะว่าเขามีมาตรการคือลดดอกเบี้ยให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องเงื่อนไขอื่นๆเนี่ยไปไม่แน่ใจเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะ ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมอ๋อมีคนถามมาว่า ยอดรายได้เนี่ยก่อนหรือหลังเกิดวิกฤตนะคะ ก็คือทางธนาคารเนี่ยชี้แจงว่านับรายได้ตอนที่เราแจกแจงณวันที่ทำสัญญาวันแรกอะค่ะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราทำสัญญาเงินกู้เนี่ยถ้ารายได้เราไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน แล้วก็ยอดเงินกู้ไม่เกิน สามล้าน ก็สามารถเข้ามาตรการนี้ได้เลยนะคะ ปัญหาที่เจอกันส่วนใหญ่ก็คือเว็บล่มแอปล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อย่างเมื่อวานอะไปก็ใช้เวลานานมากลงเป็นนานมากค่ะกว่าจะได้ก็สู้ๆนะคะ ลอง reload ทำใหม่ทำซ้ำลองพยายามทำดูหลายๆครั้งนะคะ หรือไม่ก็ลองเว้นไปก่อนสักวันสองวัน แต่ว่าคิดว่าวันนี้นี่น่าน่าจะเริ่มเริ่มแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้มีเพื่อนที่ทำแล้วก็ทำได้ในเวลาค่อนข้างเร็วก็คือไม่ไม่ error เหมือนเมื่อวาน เพราะเมื่อวานเนี่ยมันเพิ่งเปิดวันแรกเขาให้ลงทะเบียนวันที่ สิบสาม เมษายนวันแรก ซึ่งไปก็ลงวันแรกเช้ามาก็เจอปัญหาเลยก็คือเว็บล่มลงไม่ได้ทำอยู่หลายรอบมาก ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงอะค่ะกว่าจะได้นะคะ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยลองเข้าไปดูสำหรับใครที่มีเงินกู้อยู่กับธนาคารธอสนะคะ คิดว่ามาตรการนี้น่าน่าจะช่วยให้ เราลดภาระผ่อนได้ค่อนข้างเยอะ สี่ เดือน เป็นเงินที่เราสามารถเอามาดำรง ชีพ ซื้อของกินของใช้ของสิ่งของที่จำเป็นระหว่างที่เราอยู่ในสภาวะวิกฤตนี้นะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ หรือถ้ามี ข้อสงสัยตรงไหนลองสอบถามใต้คลิปอย่างคลิปที่แล้วอย่างเงี้ยก็ปาก็พยายามไปหาคำตอบแล้วก็ตอบคอมเมนต์ในใต้คลิปไปนะคะ ก็ถ้าเกิดอะไรที่ปาช่วยได้ก็จะพยายามหาข้อมูลมาแชร์ให้ละกันนะคะ ส่วนมาตรการอื่นๆ หรือจากแบงก์อื่น หรือเอ่อมี วิธีในการช่วยเหลืออะไรอื่นๆเดี๋ยวปาจะพยายามหาข้อมูลมาแชร์ให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊าย